สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังวันจันทร์ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรนะคะสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาออก หกตัว หกสามศูนย์ หกศูนย์สี่ นะคะ อ่า สามตัวบน หกศูนย์สี่ สองตัวล่าง ศูนย์หก พี่น้องให้ หก นะคะ ไม่มี ศูนย์ ไม่มี สี่ นะ อันนี้พลาดไปจากที่งวดที่แล้วนะคะ งวดก่อนเนาะเข้า พอมางวดนี้อ้าวหลุดนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เข้าติดติดกัน รู้สึกจะสามงวดมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ แต่มาพลาดงวด งวดที่แล้วก็เข้านะคะ แต่ว่ามาพลาดงวดนี้ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันพฤหัส ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สำหรับวันพฤหัสนะ พี่น้องจัดชุดวินให้ มี สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เก้าค่ะ จับคู่ สี่ สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็ หนึ่ง เก้า มี สาม สาม ด้วยนะคะ เพราะว่าในชุดวินมันมี สาม อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าพี่น้องไม่เอามาก็ตรง คือจัดให้แค่ ห้า ตัว เพราะ สาม สาม มามันก็คู่กันอยู่แล้วกับ สาม สาม ฉะนั้นพี่น้องก็ลงให้แบบนี้นะคะ จำได้ไหมเหมือนงวดนั้นที่ ที่มี แปด แปด อยู่ตรงนี้ แต่รอบนี้เขียนให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะ เพราะว่ามีสมาชิกบางท่านบอกว่าไม่เห็นนะ จิ้มไม่หมด ไม่เห็นนะคะ อ่า นี่มี สาม สาม นะ เดี๋ยวเน้นสีให้ด้วย อ่า นี่ จัดหมดทุกตัวนะคะ จัดหมดทุกตัวเลย เพราะว่าโอกาสจะเด้งบนเด้งล่างนะคะ สำหรับ ลาวพัฒนา สามตัว เก้า สาม สาม เก้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า สี่ แล้วก็ สาม หนึ่ง เก้า นะคะ สำหรับ ชุดวินพี่น้องจัดให้ตามนี้นะ ลองพิจารณาดูนะคะ ลองจับชนดูกับแอดมินท่านไหนที่ให้แม่นๆก็ลองเอาไปชนดูนะว่ามีตรงกันไหมนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับลาวพัฒนา เราก็มาลุ้นกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ